แผนการสอนของเพื่อนๆเรา เยอะมากแต่นี่คือแผนการสอนของเรานะคะ ไม่ได้มีแค่แผนการสอนนะทุกคน มีวิจัยในชั้นเรียนด้วยนะคะ แล้วก็มีรายงานปฏิบัติการแล้วก็
ใครไม่ได้เซ็นชื่อ
เดี๋ยวรอดูตอนที่คุณครูไปติดสติกเกอร์ก่อนนะคะ คุณครูจะติดสติกเกอร์ใส่เนี่ยรอบลูกเต๋าเลยนะคะ เวลาโยนเนี่ยมันจะได้ เคลือบกระดาษอันนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นการรักษาสื่อการสอนของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย โอ้ยโทษค่ะ โทษค่ะลูก ช่วยกันทำช่วยกันทำ คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าต้องต่อคิวนะคะ ลูกค้าต้องต่อคิวค่ะ เราจะผสมให้ คุณคะคุณต้องต่อคิวนะคะ